เห็นไหมฉันมีพลังสายฟ้าฉันคือเทพเจ้าทอ
สวัสดีสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องชาว DZee Gamer ทุกคนนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Plants vs Zombies กันอีกแล้วนะฮะ อยู่กับน้อง Electricity ทีนะครับผม ตัวนี้นะเพิ่งได้มาใหม่เหมือนกันนะครับ เพิ่งอัปเดตแล้วก็ลองซื้อมาเล่นดูนะครับผมยังไม่เคยใช้เหมือนกันนะครับ โดยตัวนี้มันจะใช้ sun อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ recharge อยู่ที่ สิบห้า วินะครับผม แล้วก็พลังป้องกันของมัน หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ น้อยนิดกันเลยทีเดียว แต่ damage ของมันนี่สิครับ เก้าร้อยห้าสิบ กันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ย ถ้าโดนซอมบี้แดดนะครับ มันรู้สึกว่ามันจะกลายเป็นเมฆสายฟ้าหรือเปล่านะผม เดี๋ยวเราไปลองดูกันดีกว่านะครับเนาะ โอเค แต่พร้อมกันแล้ว ไปกันเลยดีกว่าครับผม let's go ไป มากันแล้วล่ะครับ เราก็มากันในด้านอียิปต์อีเปิบเหมือนเดิมนะผม ไหนน้อง อ่า น้อง น้องทีนะครับผม น้องทีสายฟ้านะครับผม ชาสายฟ้าของเรานะครับ <laughs> นะครับ เอาตัวก๊อปปี้ไปด้วยอีกสักตัวนะครับ อยู่ไหนแล้วเนี่ย ตัวก๊อปปี้ โอเคครับผม เดี๋ยวขอจัดทีมก่อนสักครู่เดียวนะ โอเคครับผม เตรียมการไปประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรามาโชว์กันซิว่าตัวน้องชาสายฟ้านะครับ มันจะเป็นยังไงนะ ก็ความสามารถของมันจะเป็นยังไงกันเนาะ แต่พร้อมกันแล้ว let's rock ไปกันเลยครับผม ไป
มาครับมามาสร้างกันเลยดีกว่านะครับนะ
มาแล้วครับ เราก็ต้องสร้างน้องถุงเงินถุงทองไว้ก่อนนะครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ เก็บไป นี่วางไว้เลย โอเค อันนี้ก็ยิงไปก่อนเลยนะครับ วางไว้ก่อน ไม่รู้วางไว้เพื่ออะไร <laughs> นี่จัดไปก่อน ป๊อปมา ป๊อปมา อันนี้วางไว้ด้านหน้าเลยนะครับผม นี่ปั๊ม นี่ เป็นไง เป็นไง ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้โห พลังสายฟ้าสุดยอดมากนะครับ สายฟ้าไปอีก เอ๊ะ ไง เป็นไงมึง เอ๊ะ ไหนดูสิครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันจะโดนแดกแล้ว มันกำลังโดนแดกแล้ว ปึ๊บ นี่ ฟ้าผ่าไปเลยนะครับ <laughs> โอ้โห มากันเยอะแยะ มากันเยอะแยะแล้วนะครับ ด่านนี้เราพาแต่พวกสายฟ้ามากันทั้งนั้นเลยนะครับ ตัวอื่นไม่ใช่พาอะไรมานี้ เราต้องรีบรีบวางเอาไว้นะครับผม ปึ๊บปั๊บ ไว้ตรงนี้อีกหนึ่งนะครับ มีแต่สายฟ้าอย่างเดียวเลยด่านนี้บอก <laughs> บอกเลยครับผม มีแต่สายฟ้าเออบรรลุธรรมตรงนี้จัดไปก่อนหนึ่งที อ่า บรรลุธรรมไปซะ เอาพระอาทิตย์ไปด้านนู้นเฉย บ้าจริงนะครับ ช็อตมันไปซะ ช็อตมันไปเลย ด้านล่างด้วยนะครับ เออ แดกไปซะ แล้วก็สายฟ้าไปเลยนะครับผม เมื่อแดกจะแหกสายฟ้านะครับตัวนี้ <laughs> ร้อยเลยนะครับ ปึ๊บ อันนี้สายฟ้าไปอีกหนึ่งแถวนะครับ อันนี้ไปบรรลุธรรมไป เออ โอ้โห สาย สายฟ้าแรงเยอะเลยตอนนี้ ป๊อปมา ป๊อปมา สายฟ้าไป ถ้ากด ulti มันจะเป็นยังไงบ้างครับเนี่ย ปึ๊บ นี่ โอ้โห สายฟ้าแรงเยอะว่ะเฮ้ย ไหนไหนลองสร้างไว้ตรงกลางนี้ดิ แล้วก็กดสายฟ้าไป ปึ๊บ นี่ เป็นไง สายฟ้าใหญ่มากนะผม ใส่ ulti สุดยอดเลย ตัวนี้ต้องใส่ ulti นะ ถึงถึงจะสุดยอดนะครับ อันนี้ลองใส่ไปดู ปั๊บ ยิงไป ปุ๊บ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  ปั๊บมาไป เพิ่มได้กี่ตัววะเนี่ย ไม่ได้เหรอ อ๋อ ต้องเอาตัวตัวยิงด้านบนอย่างเดียวใช่ไหมนี่ช็อตไปอย่างเดียวครับผมจังหวะนี้ มีแต่สายฟ้าเลยด่านนี้เนี่ยช็อตไปด้วยด้านหน้าก็จัดการไปนี่ฟ้าผ่าไปเลยด้านหน้าวางไว้อีกนะผมวางไว้อีกเยอะๆเลยถ้าเจอตัวใหญ่มันจะเป็นยังไงบ้างครับเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาแล้วนะครับ ulti ลอง ulti สักตัวสิ มาเลยขอเยอะๆกว่านี้นะครับด้านหลังมาเฮ้ย ด้านหลังโดนแดกไปแล้วนะครับเออนี่วางไว้เลยนะครับด้านหลังแดกไปซะฟ้าผ่าไปเลย ไหน ulti แล้วเนี่ยจัดไป ulti ปื๊บไปป๊อปมาป๊อปมาไตหงไตหาหมดอีกหนึ่งอันอ่าขอวางไว้ตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่ ulti ตัวนี้เลยดีกว่าจัดไปป๊อปมาป๊อปมาโอ้โห โอ้ช็อตไตโหงหมดเลย <laughs> เจ๋งเป้งว่ะเฮ้ย ulti มาอีก ulti มาอีกก็ช็อตไปอีกแล้วครับนี่ เออเรียบร้อย โอ้ดีดีดีตัวนี้นะ ใส่ ulti แล้วเจ๋งมากนะผมตัวนี้มาแล้วครับเราก็มาต่อในด่านคาวบอยกันเลยนะครับผมเจอกับเจ๊ไก่นะผมไม่รู้ว่าจะสามารถสู้ได้หรือเปล่านะไอ้เจ๊ไก่เนี่ยนะครับตัวนี้นะครับมาลองดูกับเจ๊ไก่ดูซิว่าจะเป็นยังไงนะผมในตัวก๊อปปี้แล้ววันนี้เดี๋ยวขอจัดทีมสายฟ้าก่อนสักครู่นะครับ
นี่บอกเลยครับผมด่านนี้มีแต่สายคว้าครับ
ถ้าพร้อมกันแล้วก็ห้า สี่ สาม สอง let's go ไปไปกันเลยครับมาดูกันสิว่าน้องชาสายฟ้าของเรานะครับจะสามารถจัดการพวกซอมบี้หน้าส้นตีนได้มากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วเราก็วางไว้แล้วครับสองตัวด้านหน้าไปเลยนะครับผมมาดูดีว่าจะไหวหรือเปล่านี้ด้านหลังก็วางสายฟ้าไปก่อนเลยนะครับโอ้โดนหลายทีแล้วนะเนี่ย <laughs> เออตายหาไปแล้วนะครับโดนช็อตเออจัดไปไอ้ไอ้ไอ้ไก่มาแล้วไอ้ไก่มาแล้วไหนดูซิว่าจะสู้กับไก่ได้หรือเปล่านะครับเอ้ยวางด้านหลังไว้สักตัวก่อนโอเคไก่ไก่ตายโหงตายหาไปแล้วเออไงล่ะไงล่ะโดนไก่เข้าไป <laughs> มาครับต่อครับสายฟ้าหนักหน่วงครับตอนนี้สายฟ้าอย่างหนักๆและหน่วงๆโอ้มีแต่สายฟ้าอย่างเดียว <laughs> ไม่สร้างอื่นแล้วสร้างแต่สายฟ้าเลยนี้โอ้โอ้สายฟ้าแป๊บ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 นะครับโอ้โดนแดกนะครับใครโดนแดกนี่โดนสายฟ้าทั้งหมดบอกเลยด้านหน้าก็สายฟ้าโอ้ สายฟ้าอย่างเดียวเลยด่านนี้กูเชื่อแล้วด้านล่างด้วยนะครับปื๊บปื๊บอันนี้ก็อีกหนึ่งตัวจัดไป very good ไงไงไก่มานะครับไก่ไม่ทันได้บินมา <laughs> กลายเป็นไก่ย่างหมดเลยโดนสายฟ้าเข้าไปไหนหมดอย่างเนี้ยหมดอย่างเนี้ยขอ ulti หน่อยดิขอ ulti หน่อยขอ ulti หน่อยนี่ปื๊บปื๊บไงเป็นไงนะ wave สุดท้ายมาแล้วเหรอโอเคมาเลยมาเลยนะครับยังไหวอยู่ตอนนี้มามามาโอเค ไหนวะเนี่ยอยู่ไหนหมดแล้วเหรอโอ้โหมึงเร็วมากบ้าบอปื๊บช็อตช็อตช็อตเออเป็นยังไง <laughs> โอเคแล้วครับเราก็มากันในด่านโลซิตี้กันนะครับเราพาทีมงานสายฟ้าของเรามาบุกในด่านนี้กันนะครับตัวชาสายฟ้าก็อยู่นี้นะครับแล้วก็เอาตัวก๊อปปี้ไปด้วยอยู่ไหนแล้วก๊อปปี้อันนี้นะครับผมแล้วก็ทีมงานสายฟ้าของเราก็เหมือนเดิมนะครับโอเคแล้วครับเอาไปประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเรามาสู้กับพวกมันดูนะครับผมถ้าพร้อมกันแล้วก็ let's go ไป
มาเลยมา
พวกมึงจะเป็นยังไงพวกกูไม่รู้เป็นยังไงแล้วตอนนี้ มาแล้วจ้านี่วางไว้ก่อนเลยสองตัวด้านหน้านะครับ ปึ๊บจัดไปเออ อ่าช็อตไปด้วยนะครับโอ้มันช็อตได้แบบนี้เลยนะครับ อีแต่พลังไม่ค่อยแรงสักเท่าไหร่นะครับถ้าช็อตแบบนี้นะครับ แต่ว่าถ้าโดนกินเมื่อไหร่นี่แหละบอกเลยพลังโคตรแรงนะครับนี่บรรลุธรรมเข้าไป มาอีกนะครับช่องเดิมเลยเหรอ ช่องเดิมเลยใช่ปะมันก็ต้องเจอแบบนี้เข้าไป <laughs> มาแล้วครับไอ้บักขุดมาแล้วนะครับไม่รู้ว่าตัวนี้จะสู้ตัวขุดได้หรือเปล่านะครับเฮ้ยทำไมมึงไม่แดกวะเนี่ยเออแต่ดีว่าโดนอ่าช็อตตายห่าไปแล้ว <laughs> เป็นยังไงเมืองเป็นยังไง เออด้านหลังก็ช็อตไปก่อนเลยนะครับเอออันนี้ช็อตไปอีกช็อตไปเร็วเร็วโดนช็อตไม่เป็นไรเลยเลยบรรลุธรรมใส่เข้าไปเลยครับนี่แน่เป็นไง <laughs> ด้านล่างครับด้านล่างบรรลุธรรมยังมีอยู่ไม่เป็นไรเอาไปครบสองแถวก่อนนะไผ่เมา ไผ่เมาทานตะวันนะครับยังไม่ครบสองแถวเลยปึ๊บด้านหน้าวางไว้อีกนะครับน่าจะสู้กับตัวใหญ่ๆได้ดีเลยนะครับตัวนี้เนี่ยคือให้ตัวใหญ่ๆจัดการมันแดกไหมแต่ว่า ไม่แน่ใจว่าตัวใหญ่มันจะแดกหรือเปล่านะครับหรือว่าจะทุบตายห่าไป <laughs> โอเคนั่นไงตุบตาบตุบตาบช็อตไปเลยเร็วโอเคอันนี้จัดไปเลยครับนี่พิษไปปะเอพิษไปแล้วนะครับที่เหลือก็ยิงเข้าไป ปึ๊บมานี่สายฟ้าหนักหน่วงโอ้มาแล้วมาแล้วแดกไปเลยมึงเออปึ๊บใส่อันติไว้เลยปัดจัดไปนี่สายฟ้าโอ้โห ช็อตแบบตายโหงตายห่าภายในไม่กี่ครั้งนะครับไหนมาอีกไหมมาอีกไหม เว็บสุดท้ายแล้วเหรอจัดไปเลยครับอันตินี่ปื๊บปื๊บปื๊บ very good โอ้โห โดนไม่กี่ทีนะครับอันติสุดยอดมากเลยตัวนี้เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับน้องชาสายฟ้าของเรานะฮะซึ่งตัวนี้นะครับอันติก็เป็นอะไรที่สุดยอดกล้วยทอดสองถุงมากเลยนะครับผมมันช็อตตายห่าภายในครั้งเดียวเลยนะครับแต่ว่าถ้าแบบอ่าถ้ามันอยู่เฉยๆนะครับไม่มีใครมากินก็ไม่ค่อยแรงสักเท่าไหร่นะครับเนาะหรือว่าใครมีอะไรแนะนำก็สามารถแนะนำได้เลยนะครับผมยังเล่นไม่ค่อยเป็นสักเท่าไหร่เลยนะครับตัวนี้และก็คลิปนี้นะฝากไว้ด้วยนะครับถ้าชอบกดไลค์แชร์กดแชร์แล้วอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับอยากให้ผมทำอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ DZee Gamer ขอลาไปก่อนแล้วล่ะสวีเดสวัสดีไปละจุ๊บๆ